สวัสดีค่ะ แฟนบอลทุกๆคนเลย
คนเลยนะคะ
<laughs> แหม มี cover ด้วย ก็วันนี้ เกลก็จะมา แลกตัวนักเตะฮีโร่นั่นเองนะคะ อันนี้นะคะ ครบ 100 แล้วนะคะ บอลนะคะ โทเค็นฮีโร่เขาเรียกว่าโทเค็นฮีโร่นะคะ ลูกบอลสีม่วงนะคะ ก็ทีนี้เกลก็จะมาเลือกนะคะ ว่าจะเอาอะไรดี
เลือกเลย
เกลเอา CM 106 ไปแล้วนะคะ ครั้งนี้เกลก็คิดว่าเกลจะมาเอา RB
แม่ก็เอาตัวที่มีตำแหน่งสิ
106 นะคะ เพราะว่าเอาคนสุดท้ายเนาะ เพราะว่า RB 106 เกลอะราคาถูกที่สุดเลย ถูกกว่าเขา ถูกกว่าคนอื่นเลย แล้วก็104นะคะ ถูกมากๆเลยนะคะ เกลก็อยากจะเปลี่ยนเนาะ อยากจะเปลี่ยนนะคะ นี่นะคะ เกลก็จะเปลี่ยนตัว RB คนนี้ เอาออกไปนะคะ ทีนี้เราก็มาดูกันนะคะว่าราคา มันจะต่างกันไหม มา อ้าว ลุ้นลุ้นลุ้นนะคะ ลุ้น ลุ้นราคานะคะ ไม่ได้ลุ้นตัวนักเตะนะ อันนี้คือไมคอน ภาษาอังกฤษอ่านว่าไมคอนมั้งใช่ไหม เกลก็ไม่รู้นะว่าเรียกจริงๆว่าไง แต่ว่าภาษาอังกฤษอ่านว่าไมคอน ก็ มาลุ้นราคา อันนี้คือมาลุ้นราคานะคะ <laughs> กดที่ไปที่แลกเปลี่ยนเลยนะคะ สำหรับมือใหม่ก็สะสมลูกบอลให้ครบ100นะคะ โทเค็นตรงนี้มันก็จะเขียน100เป็นสีเขียวติ๊กถูกนะคะ ก็คือแลกได้แล้ว มา ก็คือแลกแพ็คฮีโร่มาลุ้นรางวัล มา ไม่ใช่สิ มาลุ้นราคากันนะคะ ราคาว่าราคา RB คนนี้จะเท่าไหร่ มาลุ้นกันนะคะ ว้าวว้าวว้าว แพ็คฮีโร่ อยากรู้ราคาเฉยๆนะคะ เพราะเรารู้แล้วแหละว่าเป็นไมคอนนะคะ 106 ด้วย ไมคอน 106 นะคะ มาดูราคากันดีกว่า ว้าว 1,280 ล้านนะทุกคน ถือว่าหลักพันล้านอยู่นะ ถือว่าสูงอยู่นะ อ้าว จัดไป จัดไปนะคะ ทีนี้เกลก็ จะมาใส่แทนนะคะ เดี๋ยว อันนี้ก็จะถ่ายทอดไปก่อนนะคะ ถ่ายทอดให้กับไมคอนไปเลย ถ่ายทอดไม่พอนะคะ งั้นก็ ใส่ไว้ก่อนแล้วค่อยถ่ายทอดทีหลังนะคะ นี่ ก็ยังบวกอยู่นะ ขนาดมี15ก็ยังบวกอยู่นะ ทีนี้เนี่ยก็ แทนกันแล้วนะคะ ตัวไมคอนนะคะ ยังเพิ่มแรงไม่ได้นะคะ เพราะว่า ยังไม่มีอะไร แต่อันนี้ฝึกได้ ฝึกไปก่อนนะคะ ฝึกให้หมด อ้าว เขามียันเลเวล15เลยเหรอ ใช่หรือเปล่างง อ๋อ เขาแสดงว่าเขาเต็ม speed ให้105เลยอะสิ ใช่ไหม อ๋อ ก็ดีนะ ไม่ต้องมานั่งอัดแบบ เนาะ ไม่ต้องมาคอยเพิ่มแรง
เม็ดอะไรอ่ะแม่
เม็ดม่วง เอ้ย เม็ดน้ำ เอ้ย ไม่ใช่ดิตาไม่ใช่ดิ
เม็ด เม็ดอะไร
เม็ดน้ำเงินปะ ตอนแรกตาเห็นเป็นเม็ดม่วง ไม่ใช่ ไม่ใช่ อ๋อ นี่เขาไอ้นี่มาให้แล้ว ก็ เดี๋ยวเราจะมาทำภารกิจฮีโร่ ต่อสักนิดนึงนะคะ เดี๋ยวให้ลุ้นไปพร้อมๆกันเลย อันนี้เกลก็ทำทิ้งไว้แล้วนะคะ จะให้มาลุ้นตรงนี้ด้วยกันนะ เผื่อ แบบ ใครยังไม่ถึง
หนูลุ้นด้วยหนูลุ้นด้วย
อ้าว มันไม่ได้นี่นะ มันยังไม่ถึง
อ้าว อ้าว
<laughs> มันเพิ่งได้36แม่ก็นึกว่าครบแล้ว
โอเคงั้นก็ปิดคลิปเลย
ปิดคลิปอะไรหรอแม่เอามาเล่นนี่ แม่ยังไม่ได้เล่นนี่เลย
อ๋อ
แม่จะมาเล่นอันนี้นะคะ
ภารกิจเหรอหรืออะไร
ใช่ภารกิจค่ะ แกเล่นอะไรลูก Roblox เหรอคะลูก
ใช่ ขอเล่นอันนี้ได้ไหม
แป๊บนึงลูกเดี๋ยวมันไอ้นั่นหนูเล่น Roblox ไปก่อน
อ่าโอเค
เดี๋ยวไม่ผ่านเดี๋ยวมันเสียเวลารู้เปล่า
อ้าว
โอเค
เอาแม่ขอผ้าห่มหน่อย
แกนเบาเอาเพิ่มแอร์หน่อยได้ไหมมันเริ่มหนาวแล้วอะ จาก26เป็น7ได้ไหมคะ
โอ้ยเผ็ด
เดี๋ยวแกเอาสายล่างมาเลยแล้วกัน เพราะว่ามี FC บอกว่าถ้าใช้สายล่าง ทั้งแถวอะมันก็จะไปถึงนะคะ ก็จะลองดูนะคะ ก็จะลองทำแบบที่ FC บอกเนาะ
หนูเล่น Rainbow Friends อยู่
เหรอ
เล่นกับแบทแมนเมื่อวันนั้นแต่น่าจะเป็นคนละอย่างกัน
เหรอ
Rainbow Friends เหมือนกันแต่ว่ารอบนี้ มันต้องเอากล่องคุม
อืม เหรอคะ แล้วก็อันไหนต่อล่าง อันนี้ ผ่านประตู เกมผ่านประตู
โอ๊ยแม่ทำไมมันร้อนจังเลยอะแม่ร้อนไหมหนูร้อนมากเลย
ร้อนเหรอ
ใช่หนูไปเพิ่มแอร์ก่อน 0.1%
ร้อนเหรอ
เออร้อน
เออ แปลก
ไปลดแอร์ไม่ใช่เพิ่มแอร์ว้าวเพิ่มแอร์แล้วหนาวเอ้ยไม่ใช่
ไปสุดทาง
ลดแอร์แล้วหนาวเพิ่มแอร์แล้วร้อนว้าว
ดูซิ มีอะไรที่รับได้บ้าง
แม่ต้องเพิ่มแอร์ 0.5%
ให้ทำทั้งวันก็ไม่หวั่นแน่ เขาบอกให้ทำทั้งวันก็ไม่หวั่น
ใครสร้างคนไทยหรือว่าคนอื่น
ไม่รู้ อันนี้แม่ไม่รู้ ประวัติเป็นไงแม่ไม่รู้ โอเค ก็ครบแล้ว ทำภารกิจครบแล้วนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม มาเป็นกำลังใจให้เกลกับน้องออร์แกนนะคะ ขอบคุณมากๆเลย FC น่ารักมากๆเลย ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ